สวัสดีครับพี่น้องกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินวันนี้มีเมนูสุดพิเศษมาให้ทานครับ เรียกว่าเป็นเมนูสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูนะครับเพื่อนพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับใครเรื่องใน YouTube นะครับกลับไปเบิ่งใน Facebook คนที่เบิ่งใน Facebook กลับไปเบิ่งใน YouTube นะครับให้กำลังใจไปกดติดตามกัน สวัสดีครับเห็นว่า <laughs> เป็นเมนูสิ้นเดือนครับเป็นเมนูสิ้นเดือนครับทุกคน วันนี้ได้มาม่าและโจ๊กมารวมกันนี่นะครับคือประเด็นเรื่องของเรื่องก็คือว่าเราคิดถึงอาหารสมัยที่เราเรียนหนังสืออยู่ที่มหาลัยแล้วก็ดึกๆหรือไม่ก็สิ้นเดือนไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีรวมถึงว่าไม่มีเงินแล้วจ้า นะฮะก็อาศัยของที่เคยซื้อไว้ในหอนั่นแหละก็คือโจ๊กกับมาม่าเนี่ย วันนี้นะครับ เราเริ่มมีมีสตุ้งสตังค์แล้วครับเราเติมมะนาวด้วยถ้าเกิดเราอยากได้แบบเปรี้ยวๆหน่อยเป็นมาม่าแนะนำว่าต้องเป็นมาม่าต้มยำแล้วก็โจ๊กรสหมูนะครับหรือว่าเติมน้ำปลานิดนึงถ้าเกิดมันยังไม่เข้มข้นนะครับ อาจจะมีหลายๆคนแบบรีวิวไปแล้วเนาะนะครับ เช่นแบบพี่เบนชลาทิศอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรามากินดูว่ามันอร่อยจริงๆหรือเปล่า อืม ทุกคน คือ ความเปรี้ยวของต้มยำความ หอมมันของข้าวอ่ะมันเข้ากัน อืมดูสิ ความข้นของข้าวอ่ะ แล้วมันจะเป็นแบบเหมือนโจ๊กต้มยำอ่ะ อืม อร่อยมาก ต้องลองต้องลองอร่อยจริงๆเปิดใจนิดนึงอย่าไปคิดว่ามันแบบเป็นเมนูที่แบบ ให้คิดซะว่าเป็นเมนูเวลาเราเบื่ออาหารอื่นๆแล้วอยาก นานๆทีอยากกินมาม่าอย่างเงี้ย นะฮะ คิดถึงสมัยก่อนน่ะอยู่หอกับเพื่อนน่ะแล้วนั่งกินกันน่ะ บางทีมีปลากระป๋องก็แกะรวมกันเลย ได้ ไม่ติดเลย มาม่าสองห่อก็ใส่โจ๊กประมาณสักครึ่งซองนะครับ พอไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใส่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มันจะเค็มไป มันเป็นสูตรที่ได้มาจากสมัยเรียนเพราะว่าหนึ่งต่อหนึ่งไม่ได้ต้องเหลือไว้กินวันต่อไป มาม่าเนี่ยนานๆทีกินก็อร่อยนะ ความโจ๊กความข้าว บอกเลย ว่าอร่อยมาก สิ่งที่เราต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้คือเปิดใจแค่นั้น ไม่ต้องจินตนาการว่าแบบมันจะรสชาติยังไงไม่ต้อง แกะซองกินอย่างเดียว อร่อยมาก เมนูย้อนวัยกุ้งเกิ้งไม่ต้องใส่ หมูเหมอไม่ต้องใส่ เราต้องกินให้เหมือน สมัยที่เราเคยกินมากที่สุด คือข้ออ้างไหมสิ้นเดือนไง อืม แล้วความโจ๊กอ่ะมันจะมีความ นวลนวลของมันอยู่แล้วนะ เรียบร้อยพี่น้อง เมนูง่ายๆวันนี้นะครับ กินไปด้วยกันมาม่าโจ๊ก กินกับกี้อร่อยทุกอย่าง เพราะไม่อร่อยเราไม่กิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ